สาวสะดุ้งครับ เรียกรถผ่านแอปดังตื่นตีสาม คนขับนอนอยู่เตียงเดียวกันรีบเช็คกล้องวงจรปิดด่วนเลย เหตุการณ์นี้เกิดวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ จากเพจที่ชื่อว่า หนึ่งพัน กว่าเรื่องภูเก็ต โพสต์รูปภาพเหตุการณ์พร้อมกับข้อความเตือนภัยสาวๆที่เดินทางคนเดียวบอกว่าหนุ่มขับแอปหื่นบุกขึ้นห้องผู้โดยสารสาว หญิงสาวผู้เสียหายบอกว่าได้เรียกรถผ่านแอปจากในตัวเมืองภูเก็ตให้ไปส่งที่ห้องพักในพื้นที่ป่าตอง เมื่อถึงที่หมายก็เดินลงจากรถเข้าห้องพักนอนหลับจนกระทั่งรู้สึกตัวช่วงเวลาประมาณสักตีสาม เพราะว่ามีผู้ชายนอนอยู่บนเตียงเดียวกัน จึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็รีบโทรหาเพื่อนทันที จากนั้นจึงออกมาใช้ไฟจากโทรศัพท์ส่องดู ก็รู้ว่าชายปริศนาก็คือคนขับรถที่เรียกมาให้ส่งที่ห้องพัก ซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็เปิดประตูออกไปจากที่พัก เธอจึงนำความนี้ไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ